ก้าก็คงต้องบอกว่าเออโปรเจกต์ถัดไปมันก็เป็นความพยายามของ คุณแม็ก อะไร ฉันพูดอะไรอีกแล้ว
อะไร
ฉันพูดอะไรอีกแล้ว
พี่ก้าพี่ออสเรียกแล้ว
โปรเจกต์ โปรเจกต์
พี่ก้าพี่ออสเรียกแล้ว
ป๊อปปี้รับผิดชอบด้วยกันเลย
ไม่รู้เรื่องนะไม่ดี
ไม่ก็จะพยายามหมายถึงว่าก็จะให้แม็กพยายามต่อไปแล้วก็ก้าก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็คิดว่าจะเอาสิ่งที่เรียนรู้มาหลังจาก นิ่งเฮียอุ้ย เธอมีอะไรบ้างอ่ะคุณแม็ก
ไม่มี
ไม่มีเขียนเลย
ไม่หมายถึงว่าจะหลังจากนี้เฮียไม่ว่ามีโปรเจกต์อะไรก็จะอยู่ด้วยกันไปอย่างนี้
อ๋อ
ดูแลกันไปอย่างนี้
อ๋อเสียงสูงจัง
ไม่ เหมือนโดนด่าเลย อะไรนะ เธอพูดอะไรหรอฉันไม่ได้ยิน เอาลงไม่ได้แล้ว
เธอเธอพูดอะไรเขาไม่ได้ยินแต่สิ่งที่เธอพูดไปเขาได้ยินหมดเลย
ไม่ใช่ก็ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสในการร่วมงานกันอีกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงๆก็ไม่ทิ้งหรอกหมายถึงว่าเวลามีอะไรก็ก็ยังยังยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ ครับ อืม
บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ้างเกือบทุกคนเลยไม่ค่อยได้เจอกันช่วงนี้แล้วแต่ว่าก็ อยู่ห่างๆ เขาแย่ง
ผมอยู่อย่างนี้แหละผมไม่ดื้อหรอก
โอเคฉันหมดแล้วไม่ดื้อก็ได้แต่อย่าซน
สาแก่ใจช้อนครับ